เชิญค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะพี่เป้าขาต่อไป
ยังไม่เห็นคุณจิตติมาใช่ไหม
ค่ะคุณพี่หน่อย
ส่วนอะไรนะส่วนเกินส่วนเกิน ส่วนเกินค่ะ
ส่วนเกินนะคะมาจากเพลงไทยสร้อยสนตัดสองชั้นนะคะขับร้องโดยคุณจิตติมาเจือใจค่ะ
เติมด้วยหวงรัก
หวงรักมาจากเพลงลาวเจ้าสู่นะคะขับร้องโดยคุณนพชัยศรีสุวรรณังค่ะ
แล้วก็กุหลาบร่วงค่ะ
กุหลาบโลกนี่ขับร้องโดยคุณสุปราณีโยธินอุปไมย
ประมาณ ชีวิตคนเศร้า
ชีวิตคนเศร้านี่มาจากทำนองเพลงไทยลาวแพนนะคะ
ค่ะ
ลาวแพนขับร้องโดยคุณสุนีธรรมถาวรวณิชค่ะ
นางครวญค่ะ
นางครวญก็มาจากดนตรีไทยเดิมเพลงนางครวญนะคะนางครวญสองชั้นขับร้องโดยคุณเพ็ญแขอัครวรค่ะ
เดี๋ยวนะคะชื่อนี้เคยได้ยินชื่อนะคุณพึงแข อัครเคยได้ยินชื่อ
เฉลิมกรุงทีวีอะค่ะ
เฉลิมกรุงทีวีค่ะเคย
วันนี้บอสก็มาเฉลิมกรุงทีวี
โอ้ดีใจ
มาเชียร์ภรรยาค่ะ
ค่ะแล้วก็ สดต้องลมค่ะ
สนต้องลมขับร้องโดยคุณสุนันทาแสงนุกูลชัยค่ะ
แต่นี่เพลงนี้เขาแย่งกันร้องอ่ะเพลงต่อไปเนี่ยแย่งกันร้องทะเลาะกันด้วยใช่ไหมคุณแดง
ค่ะ
อ่าฮะฝันหวานค่ะ
เพลงฝันหวานนะคะ
อ่าฮะ
มาจากเพลงไทยเดิมลาวเลียบค่ายนะคะขับร้องโดยคุณวิสุทธิ์และคุณภัทรบูรณ์วัฒนสมบัติค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะขออนุญาตพี่จะบอกข่าวดีนะคะว่าเมื่อกี้นี้ที่ประกาศว่าจะมีคอนเสิร์ตวันที่3 กันยายน
สามค่ะ
มีคนมาจองบัตรที่พี่แล้ว5ใบดีใจการกุศลนะคะแล้วก็สมาคม นักร้องเป็นผู้จัดในเมื่อสมาคมนักร้องจัดก็ต้องนักร้องเพียบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสนใจจองบัตรได้ทั้งนั้นนะคะที่เนี่ยค่ะเชิญรับฟังเพลงค่ะ
ค่ะ เพราะวันนี้นะคะพี่เป้าขาวันนี้ผู้ชมชมฟรีค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยอุดหนุนนะคะสมาคมนักร้องช่วยซื้อบัตรไปชมไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะเพลงต่อไปค่ะพี่เป้าขาเพลง
อะไรเมื่อกี้ตอบไปหมดแล้วไม่ใช่
เมื่อกี้กุหลาบร่วงค่ะ
กุหลาบลูก
เอ้ยไม่ใช่ค่ะถึงสนต้องลมฝันหวานแล้วค่ะ
ฝันหวานต่อไปเพลงคำเดียวสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งรักค่ะ
เพลงรักนะคะจากสมส่องแสงนะคะขับร้องโดยดร.ประพจนีกิติขจรและก็ร้อยเอกอิทธิวัฒน์เพชรมีชัยกุลค่ะ
ค่ะแต่นี่ช่วงนี้สุดท้ายนะคะแต่ยังไม่ไปไหนนะนั่งให้ดูให้ดีๆนะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นมีนักร้องอาวุโสมาคน <laughs> ขอโทษนะคะ8 ขวบค่ะไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายในรอบนี้นะคะถามดาวค่ะ
ชุดนี้ค่ะ ถามดาวมาจากเพลงจีนอาหนูนะคะขับร้องโดยเรือเอกหญิงสมศรีม่วงสอนเขียวค่ะ
โอ้โห นั่งเรือรบมาด้วยเชิญฟังนะคะ
ค่ะ